ท่านสมาชิกผู้อภิปรายครับ พยายามหลีกเลี่ยงการเท้าความที่เจาะจงตัวบุคคล หรือเป็นทำนองเสียดสีให้มากไว้นะครับ เชิญต่อไป
ครับ ขอบคุณท่านประธาน ผมถามรัฐมนตรีเฉลิมหน่อยฮะ รัฐบาลคงตาบอดมั้ง มีความคิดไปสอดคล้องกับขบวนการโจรก่อการร้ายได้อย่างไร รัฐมนตรีเฉลิมพูดถึงเรื่องการปกครองพิเศษเนี่ย เหมือนไปเตะบอลเข้าเท้าฝ่ายตรงข้าม ความคิดของขบวนการโจรก่อการร้ายกับความคิดของรัฐมนตรีเฉลิมนี่เป็นความคิดเดียวกันไหม กำลังจะทอดทิ้งคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของท่าน รัฐบาลของคุณทักษิณมีความผิดพลาดในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเหตุให้ผู้คนเสียชีวิต มีทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีทั้งประชาชน มีทั้งครู มีทั้งฝ่ายปกครอง มีทั้งเจ้าอาวาส มีทั้งอุสตาด เกิดจากนโยบายของรัฐบาลทักษิณผิดพลาดในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เลยต้องให้คนภาคอีสาน คนภาคกลางไปเสียชีวิตในภาคใต้ด้วย ไม่แอ่นอก แล้วมายืนต่อหน้าสภาว่าผมผิดเนี่ย ผมขอรับผิดชอบแต่ตัวคนเดียวเนี่ย ท่านทำได้ไหม ท่านนายกทำได้ไหม คณะรัฐมนตรีทำได้ไหมครับ ตราบใดที่คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ตราบใดที่กฎหมายยังไม่ได้ดำเนินไปอย่างยุติธรรม ความสันติสุข ความสงบสุขในจังหวัดชายแดนมันไม่เกิดขึ้นครับ ในนโยบายของรัฐบาลแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นปัญหาความมั่นคงของชาติ ท่านมีขนาดไหน มีอยู่สองบรรทัด ไม่มีทางที่จะไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในรัฐบาลไม่มีคนที่รู้เรื่องภาคใต้เลย